สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการ Chrome Extension นะครับหรือว่าส่วนเสริมของ Google Chrome นั่นเองนะครับว่าเมื่อเราติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ เราจะสามารถจัดการมันอย่างไรได้บ้างนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูวิธีการติดตั้ง extension หรือว่าส่วนเสริมนะครับของ Google Chrome สามารถคลิกดูได้ที่ตัว i ข้างบนนะครับ หรือว่าช่องคำอธิบายข้างล่างก็ได้นะครับ ผมได้โพสต์ลิงก์เอาไว้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันเลย ให้ทุกท่านนะครับสังเกตที่มุมขวาบนของ Google Chrome จะเป็นตำแหน่งที่ปรากฏ extension ที่ติดตั้งไว้อยู่ใน Google Chrome ของเรา จากหน้าจอของผมนะครับ ผมติดตั้งไว้หลายตัวเลยนะครับนี่ฮะเรื่องของบล็อก YouTube นะครับ Mendeley Scimago นะ Chrome Remote Desktop Loom หรือแอปอื่นๆเราสามารถบริหารจัดการตัวของ extension เหล่านี้ได้ ในกรณีที่มันขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับรกเกินไปมันดูไม่สวย หรือว่าท่านต้องการจะซ่อนมันก็สามารถซ่อนได้นะครับ วิธีการก็คือให้เรามาคลิกที่จิ๊กซอว์ตัวนี้ครับผม จากนั้นนะครับมันจะปรากฏตัวของ extension หรือว่าส่วนขยายส่วนเสริมเข้ามาให้แบบนี้นะครับ นี่คือส่วนที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าเราต้องการจะซ่อนมันนะครับ ไม่ให้โชว์ในตัวของ toolbar ข้างบนนะครับ ก็เพียงแค่กดคลิกหมดตัวนี้นะครับ เลิกตรึงส่วนขยายครับผม มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ คลิกทีละตัวนะครับ จะค่อยๆหายไปนะครับ นี่ก็คือการบริหารจัดการตัวของ extension นะครับใน Google Chrome ของเรานะครับหากจะโชว์ส่วนไหนนะครับ หากจะโชว์ตัวใดนะครับ ก็เพียงแค่กดคลิกตัวนั้นครับผม มันก็จะปรากฏขึ้นมาให้ใน toolbar ข้างบนนะครับ ถ้าต้องการจะลบส่วนขยายตัวนี้นะครับ ก็เพียงแค่กดคลิกที่จุดสามจุดหลังส่วนขยายตัวนั้นนะครับ แล้วก็เลือกคำว่านำออกจาก Chrome นั่นเอง และนี่ก็เป็นการบริหารจัดการตัวส่วนขยายหรือ extension ใน Google Chrome ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ